เอา ครับสวัสดีครับผม วันนี้เราจะมาขายนะครับ ขายเจ้าคูโบต้า ดี ซี เจ็ดสิบ นะครับเจ็ดศูนย์สี่นะครับผม ก็ พอดีนะครับแวะเวียนมา พิกัดอยู่ที่บ้านโคกใหญ่ครับบ้านโคกใหญ่ บ้านโคกใหญ่ตำบลอะไรนี่ ตำบลโนนเจริญนะครับ โคกใหญ่โนนเจริญครับ มาดูเลยครับรถเกี่ยวคันนี้ใช้งานมา สี่ปีแล้ว สี่ปีครับสภาพยังแจ๋วสภาพยังสวยเลยแต่ที่มันแคบหน่อยเนาะ เอาก็ดูเอาครับ ใครสนใจ ใครที่หารถไว้เก็บเกี่ยวข้าว มาเลยครับผม พิกัดอยู่ที่บ้านโคกใหญ่ตำบลโนนเจริญนะครับ นี่ อันนี้ราคาเท่าไหร่เนี่ยช่วย ห้าสิบเนาะ ห้าแสนต่อรองครับ ห้าแสนต่อรองพร้อมเทเลอร์ไหม พร้อมพร้อมรถลากไหม อ๋อมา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 คุยกันเอาครับ ก็ ถ้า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 คุยกันแบบถูกใจถูกคอก็อาจจะได้นี่ไปเลยนี่ เนี่ยนี่นี่เป็นรถลากนะนี่ รถ ลาก อาจจะไปพร้อมเลยครับ ดี ซี เจ็ดสิบ ครับใครที่ มองหารถเกี่ยวข้าวมือสอง รถคันนี้ปีอะไรก็ไม่รู้นะ ต้องถามเจ้าของเขาเนาะแต่สภาพยังสวยอยู่ครับ ภาพที่มันอาจจะแคบหน่อยผมก็จะเดินเดินเดินวนให้ดูนะครับผม อ่ะ ก็ นี่ แจ๋วครับอุปกรณ์อะไรยังครบ ไม่มีโอ้ยังสวยอยู่เลยครับ แจ๋วครับผมเอา อันนี้ก็ ใหม่นะ ไอ้แท็กนี้แท็กใหม่นะครับ เพิ่งเปลี่ยนปีนี้ โอ้ยังสวยครับอ่ะเดี๋ยวดู ดูนี่ก่อน อิจุ อืมโอ้แจ๋วครับ ไม่มีแก้ไขไม่มีอะไร ก็ ปุ่มอะไรก็ยังอยู่ครบครับ อืม สวยครับสวย เอา ก็มาดูมาต่อรองกันเอานะครับ รถ ห้าแสนต่อรองนะครับ ห้าแสนต่อรอง สำหรับคนที่อยากได้รถเกี่ยว เอาไว้ไปเกี่ยวข้าว ของตัวเองหรือรับจ้างนิดๆหน่อยๆนี่นะครับ โคกใหญ่ตำบลโนนเจริญครับมาดูได้เลย รถของผู้ช่วยนะครับ ผู้ช่วยสัน นี่ครับ ก็ ไม่รู้ยังไงจะขายอยากจะซื้อรถไอ้ใหญ่บ่ อ๋ออยากจะซื้อรถใหญ่ครับ โอ้ ได้เอาก็มา มาดูมาเอาครับแต่ผมก็ดูแล้วก็ สวยครับใบแท็กนี่ไม่ต้องห่วงเอาไปใช้เลยสองสามปีนี่ เขาเปลี่ยนใหม่ให้หมดแล้วโอ้ เดินอ้อมต้องเดินอ้อมรีวิวหน่อยเพราะแคบนะแต่ไม่ได้เอามาข้างนอกนะ มาดูครับนี่ ไม่มีบุบครับอันนี้ อ๋อ ทำเป็นเหล็กแล้ว ไม่ เป็นพลาสติกเหมือนกับ นูนมาอ่ะท่อเทออะไรโอ้แจ๋วสวยครับ ถือว่าเจ้าของรักษาได้ดีอยู่รถ รถคันนี้สี่ปีแล้วเนาะ
สี่ปีสี่ปี เจ็ดเจ็ดเจ็ด
ฮะ
เจ็ด ปีหกศูนย์
โอ้รถปีหกศูนย์ครับปีหกศูนย์ผม พูดผิดไปครับ รถปีหกศูนย์ออกปีหกศูนย์ครับมาใช้
พร้อมโอน
พร้อมโอน
ทะเบียนไม่ขาด
มีเล่มมีเอกสารครบนะครับ
ทะเบียนไม่ขาด
มาดูได้เลย ก็ มาก็เออต่อรองกันไป คุยราคากันไป ก็บอกว่าถ้าคุยดีคุยถูกคอก็ ไออะไรอาจจะได้เทลงเทเลอร์ไปด้วย แต่เจ้าของบอกว่าเกี่ยวแล้วไม่เคยมีปัญหานะรถคันนี้ เกี่ยวไปเรื่อยๆดันไปเรื่อยๆ ก็ มาดูเอานะครับเดี๋ยวผมจะ ใส่เบอร์โทรให้คุยกับเจ้าของเลย โทรมาคุยกับเจ้าของเลยว่า ยังไงต่อกันยังไง อืม นี่ไอตัวนี้ก็มีฟงมีไฟเทเลอร์ยังไม่มีบุบไม่มีอะไรเลย โอ้ ดูสิครับ มารีวิวก็รีวิวแบบ แบบของเต็มรถเลย เอาก็ มาดูเอามา ว่ากันเอาครับว่า อะไรห้าสิบต่อรองผมว่าไม่แพงนะราคานี้
ระบบไฟพร้อม
แล้วก็ ไอ รถเกี่ยวก็ยังสภาพยังดีอยู่ไม่มีปกตินี่ไปนี่มันจะมีบุบมีดูนะแต่คันนี้ไม่บุบนะ คันนี้นี่ดูไปแล้วก็ โอ้แจ๋วสวยมากเลยอ่ะ มันก็จะมีหน่อยๆแล้วเนาะก็ยังว่าแหละ พอรถใช้มา เจ็ดปีแล้วเนาะ
เจ็ดปีเจ็ดปี
เจ็ดเจ็ดปีครับ รถใช้เจ็ดปีก็รถเกี่ยวเราก็รู้ดิเจ็ดปีมันก็ปีหนึ่งก็ใช้แค่อะไรไม่ถึงเดือน เกี่ยวไม่ถึงเดือนนะ ว่าเจ้าของขายก็มาคุยกันเอาครับ ห้าแสนต่อรองครับ ก็ว่ากันไปเนาะ ใครที่หารถเกี่ยวหาอะไรก็ มาเลย โนนเจริญครับ
เกี่ยวดันคอสปริง
บ้านโคกใหญ่ อันนี้เปลี่ยนหมดเลยนะ พวกคอพวกไรเนี่ยใช่ไหม
เกี่ยวดันคอสปริง
โอ้เขาทำมาแล้วครับ คอสปริง เกี่ยวดัน ตู้เบา
ตู้เบาแล้ว
โอ้แจ๋วเลย เอาเอาคือคือว่า เอาไปไม่ต้องเช็คอะไรมากเนาะ เอาไปไม่ต้องเช็คอะไรมากก็เอาไปก็ลงเกี่ยวได้เลย รถคันนี้คือเจ้าของทำเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วครับ อันนี้ก็ล้างไอ้สายพงสายพานอะไรต้องหย่อนไว้ไหม
หย่อนไว้หมด
หย่อนไว้หมดแล้ว เรียบร้อยแล้วครับ ก็ มาดูเอานะครับผม กับคนที่หารถเกี่ยวเนาะรถเกี่ยวที่ราคาไม่แพงเท่าไหร่ ราคา อันนี้ก็ ถ้ามาคุยกันก็ไปหมดทั้งชุดเลยหรือเปล่า ไอ ราคาห้าแสนต่อรองนี่ ทั้งรถเกี่ยวทั้งเทรลเลอร์ อ่ะ เดี๋ยวรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ ก็ใครสนใจมาดูนะครับ